แย่งตักเกิดศึกแย่งตักกันนะครับ อันนี้ใครหนูโรซ่าอันนี้โรซ่านะคะ โรซ่าค่ะ อันนี้หนูยังว่าง อันนี้หนูยังว่างนะคะ หนูยังว่าง ไหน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  อืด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  อันนี้ก็ผมยังว่างนะครับ ผมยังว่างนะครับ เอาไม่ถึง เกิดศึกแย่งตัก มาเร็วมาเร็วมาตุ่มมา เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อ่ะเร็ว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  อันนี้มาตูมนะครับ มาตูมครับผม เพื่อนบังหมดกล้องหมดแล้วมาตูมครับอ่ะให้แม่ดูหน้าหน่อยให้แม่ดูหน้าหน่อยมาตูมครับ ไข่ต้ม ไข่ต้มเว้ย มาครับ มาครับมาครับอุ้ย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  ให้แม่ดูหน้าหน่อย ไข่ต้มครับผมแต่เอ๊ะ ไข่